สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berlin Boy ด้วยนะครับ ก็สวัสดีอีกรอบนึงครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีที่สุดในรอบหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ <laughs> ก็เลยถือโอกาสมานั่งตากแดดรับวิตามินดีกันหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานหลายเดือนแล้วนะฮะ <laughs> เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องงานนะครับ ตอนนี้ผมว่างงานนะฮะ พูดง่ายๆก็คือตกงานนั่นเองนะฮะ What about your job?
What? Okay.
ฮะ You have a new job.
Okay. Yes.
ตอนนี้ก็ดาเรียก็มีงานใหม่นะครับ
Better job.
ได้งานใหม่ ดีกว่างานเก่านะครับ ส่วนผมก็ตกงาน สาเหตุที่ผมตกงานก็เพราะว่าร้านที่ผมเคยทำงานอยู่เขาก็ปิดกิจการ อยู่ดีก็ปิดกิจการนะครับ พูดง่ายครับ คือเจ๊งนะฮะ แล้วก็จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องอากาศนะครับ ตอนนี้ที่เยอรมันก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ หรือภาษาเยอรมันที่เรียกว่า Herbst นั่นเองนะครับ ก็เป็นฤดูที่ใบไม้ก็เริ่มผลัดใบนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะฮะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะฮะ สังเกตได้จากที่ใส่แจ็คเก็ตเลย <laughs> มีผ้าพันคอนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีมากนะครับ แต่ปกติแล้วส่วนใหญ่คือช่วงนี้ฝนจะตกทุกวันนะฮะ ตกปลอยๆแบบตกแบบน่ารำคาญ ตกปลอยๆทั้งวัน ท้องฟ้าก็จะแบบครึ้มๆ อากาศหนาว สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พระอาทิตย์มันจะขึ้นช้านะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเจ็ดโมง แล้วก็ตกเร็วด้วยนะครับ มืดจะมืดเร็วมากนะครับ พระอาทิตย์ตกตอนสี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงห้านาทีเองนะครับ แต่ว่าเริ่มมืดแล้วนะครับ คือมันแตกต่างจากตอนหน้าร้อนมากนะฮะ คือมันเหมือนแบบช่วงกลางวันนะสั้นนิดเดียว แต่ช่วงกลางคืนนะแบบรู้สึกแบบยาวมาก คืออากาศอย่างนี้นี่คือทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะนะครับ แล้วก็เครียด Why we sit here?
What do I we sit here?
It's not dangerous.
No, it's not dangerous.
It's a railway.
No, not anymore. That used to be a big park, a big train station. I think even a workshop for trains and whatever.
<laughs>
So, but now it's safe.
Poon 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 poon. The train over there. <laughs>
Yes, this is the S-Bahn, right?
No.
No, maybe. But here there are no trains anymore.
ครับตอนนี้นะครับผมต้องไปเรียนภาษาเยอรมันทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็เรียนตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ในระดับ เอ สอง นะฮะ คือผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับ ผมเรียนจบ เอ หนึ่ง มาประมาณสองปีแล้ว แต่พอย้ายมาอยู่เบอร์ลินเนี่ย คือรัฐบาลเยอรมันเขาก็จะให้เราไปติดต่อหาที่เรียนเพิ่มนะครับ ต้องเรียนถึงประมาณ บี หนึ่ง แล้วก็ก่อนที่เราจะเรียนเนี่ย คือเขาจะทดสอบเราว่าเราจำได้ไหม <laughs> เราต้องกลับไปเรียน เอ หนึ่ง ใหม่ไหม คือของผมต่อ เอ สอง เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะต้องเรียน เอ หนึ่ง ใหม่นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะลืมไปแล้วว่า <laughs> เพราะเรียนจบมานานแล้วนะฮะ กลับมาก็ต้องทำการบ้านส่งวันต่อไปนะครับ ก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่มีเวลามาทำคลิปใหม่ๆนะฮะ ข้ออ้างหรือเปล่าไม่รู้
Bist ein kleiner Streber, ne?
Nein.
Doch,
Nein.
doch.
ครับ แล้วก็เรื่องที่แย่ไปกว่าสภาพอากาศนะครับ ในตอนนี้ก็คือล็อกดาวน์รอบสองนะฮะ <laughs> คือตอนนี้นะครับ ยอดผู้ป่วยโควิดนะครับ ก็สูงขึ้นอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เลยมีคำสั่งล็อกดาวน์รอบเป็นรอบที่สองนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนรอบแรกนะฮะ ร้านอาหารก็ปิดนะครับ แต่ว่ายังสั่งมาทานที่บ้านได้นะครับ สนามกีฬาก็ปิดนะฮะ ซ้อมดนตรีก็ซ้อมไม่ได้ แต่โรงเรียนยังเปิดให้ไปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังต้องไปโรงเรียนทุกวันนะฮะ ไม่รู้ทำไมไม่ปิดโรงเรียน <laughs> ใช่ไม่ต้องเรียน อีกเรื่องนึงครับ เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ ผมก็มีเพื่อนใหม่นะฮะ ซึ่งเจอกันเป็นเพื่อนคนไทยเหมือนกันนะครับ เขาชื่อซันนะครับ ก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับ ผมไปเจอกับซันตอนที่ผมไปเรียนภาษาเยอรมันวันแรกนะฮะ ก็เขามีการแนะนำตัวกัน ก็พอรู้ว่าเขามาจากประเทศไทย ผมก็คุยกับเขานะครับ คุยกันไปคุยกันมานะครับ ก็รู้ว่าเขาเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนด้วย เคยเป็นนักดนตรีอยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ที่ปายแถวภาคเหนือเนี่ยฮะ และเขาก็มีภรรยาเป็นคนเยอรมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่บังเอิญก็คือ บ้านเรายังอยู่ใกล้กันด้วยนะฮะ <laughs> มันบังเอิญมากเลยนะฮะ ก็เลยทีนี้ก็เลยคุยกันถูกคอเลยฮะ บางทีตอนเลิกเรียนก็ จูงจักรยานเดินกันไปคุยกันไปเรื่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คุยจิปาถะนะครับ คุยทั้งเรื่องดนตรี เรื่องครอบครัว เรื่องการปรับตัว เรื่อง จิปาถะนะฮะ ก็รู้สึกว่าเจอคนที่ หัวอกเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาก็มีอะไรคล้ายๆกับผมนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือ เราก็จะคุยกันแต่ภาษาไทย ไอ้ภาษาเยอรมันที่เรียนมาก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้ฝึก